อันนี้เป็น process นะครับ ต้องปิดปากเสร็จแล้วก็ไปสแกนครับ อันนี้คือเครื่องสแกนเนอร์อันเก่าที่เราติดตั้งไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาติดตั้งอันใหม่ครับ ติดตั้งก็ไม่ยากครับ ก็เอาอันเก่าของเรา แล้วก็เอาอันใหม่ของเราเหมือนกันครับ อันเก่าอันนู้นเนี่ยมันจะเป็นต้องสแกนด้วยข้อมือ คือสแกนหน้าเสร็จจะต้องวัดอุณหภูมิด้วยข้อมืออีกที แต่ตัวอันใหม่เนี่ยไม่ต้องคือสแกนหน้าอย่างเดียวครับ นี่ก็มาติดตั้งที่ Novotel ภูเก็ตครับ อันนี้เป็นเครื่องของเราทั้งคู่เลยก็วิธีการเข้าโรงแรมก็จะต้องเดินมาแล้วก็มาสแกนหน้าที่นี่นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวรุ่นแรกของเราที่ต้องสแกนด้วยข้อมืออย่างแบบนี้นะ แต่รุ่นใหม่นี่ก็ไม่ต้องสแกนด้วยข้อมือแล้วนะครับ เดินเข้าไปก็สามารถจะสแกนหน้าได้เลย
36.1 degrees.
ครับก็เป็นแบบนี้ครับ